สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่ม Beautiful เรียนอยู่สาขาวิชาภาษาไทยหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต วันนี้พวกเราภายในกลุ่มจะมาบอกถึงลักษณะการแต่งตัวและนิสัยส่วนตัวค่ะ
เพื่อนๆภายในกลุ่มจะชอบแต่งตัวแบบไหนกันบ้างนะ และมีนิสัยส่วนตัวแบบไหนกันนั้น ไปดู
กันเลย
จ๊ะเอสวัสดีครับ ผมนายสุเรศสุภาพ รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม สาขาวิชาภาษาไทย ศิลปศาสตร์บัณฑิตครับ นิสัยนะครับ ก็เป็นคนเฮฮา สนุกสนานนะครับ ตลกนิดหน่อย ส่วนข้อเสียนะครับ ก็เป็นคนแบบที่เข้ากับคนค่อนข้างยากนะครับ ส่วนนิสัยการแต่งตัวนะครับ ก็เป็นคนแต่งตัวแบบไม่ชอบใส่เสื้อผ้าที่ใหญ่ ๆ มากครับ ชอบแบบ รัดๆนิดๆครับ เพราะว่าเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการแต่งตัวจากโทนสีนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบโทนสีแบบไม่เข้มมากไม่อ่อนมากหรือจี๊ดมากครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเวนีดาสาเม รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหก สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ร่าเริงเฮฮาตลอดเวลาเมื่ออยู่กับคนที่สนิทค่ะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว นิสัยเสียเนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อน มักจะทำอะไรที่มักจะทำอะไรก่อนที่คิดส่วนมากค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งกายเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อใหญ่ ๆ ค่ะ กางเกงขาบาน เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าสบายใจดีไม่อึดอัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัสซิฮามะเซง รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเก้า ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนยิ้มง่าย friendly แล้วก็เข้าเข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวนะคะ ชอบใส่กางเกงหลวมๆ เพราะว่าสะดวกในการเดินทางไปไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฟารินีกาดี รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหก ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ นิสัยส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ร่าเริงสดใสเฉพาะกับคนที่สนิทค่ะ แล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว ลักษณะการแต่งตัวก็คือชอบใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงหลวมๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไอซอเจนะ รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ ค่ะ ก็นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็ก็ก็จะเป็นคนที่ร่าเริง ยิ้มง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับคนอื่นได้ยากค่ะ ส่วนข้อเสียน่ะก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน จะใช้อารมณ์เอ่อก่อนเหตุผลค่ะ ส่วนเอ่อการแต่งตัวก็จะแต่งแต่งตัวเอ่อจะใส่เสื้อใหญ่แล้วก็กางกางเกงขาบานค่ะ เพราะว่าสะดวกในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุเรนีลาเต้ รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ ลักษณะนิสัยก็จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง โกรธง่ายหายเร็ว ส่วนข้อเสียก็จะเป็นคนที่พูดก่อนคิดหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจค่ะ ส่วนการแต่งการแต่งกายก็จะเป็นคนที่ชอบแต่งกายสไตล์นี้ใส่แล้วสบายใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรสนายูโซรหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้า สาขาวิชาภาษาไทย สสบ ค่ะ ค่ะ ลักษณะนิสัยก็จะเป็นคนที่เอ่อไม่พูดมากนะคะ รู้สึกอะไรก็จะไม่พูด แล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วเอ่อส่วนเอ่อการแต่งกายนะคะ ก็จะเป็นคนที่แต่งตัวสบายๆนะคะ แล้วก็ชอบเอ่อใส่เสื้อผ้ามือสองนะคะ ชอบเดินตลาดมะพร้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฟามีสามะ รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์ ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนที่ยิ้มเก่ง เข้ากับคนได้ง่าย หัวเราะเก่งด้วยค่ะ เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วรู้สึกสบายใจ ต่อไปนะคะ ลักษณะนิสัยของการแต่งตัวนะคะ ชอบแต่งตัวเน้นของ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะคะ เป็นคนที่ชอบของตลาดมือสอง แล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อที่หลวมๆด้วยค่ะ อ่า สะ- สะดวกสบายในการยืนนั่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุ Fadia สัญญวารหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองสาม ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยสรบค่ะ ลักษณะนิสัยก็คือยิ้มง่าย หัวเราะเก่ง เข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ ลักษณะการแต่งตัวก็คือสไตล์นี้เลยค่ะ ก็คือกางเกงยีน เสื้อเชิ้ต ผ้าคลุมพัน เป็นของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรดาราแดง รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่ตลกเฮฮา แต่เป็นคนที่ยิ้มไม่ค่อยเก่ง ก็เลยคนอื่นอาจจะคิดว่าเป็นคนที่หยิ่งค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวก็เป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์นี้อยู่แล้ว เป็นการแต่งตัวที่สบาย แล้วก็แต่งตัวแบบนี้รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเป็นคนที่อวบเนาะ ถ้าใส่กางเกงก็รู้สึกว่าเป็นคนที่อวบมากขึ้น แล้วก็อ้วนมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุหิดาเจแตนะคะ รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนร่าเริง แจ่มใส เข้ากับคนได้ง่ายแต่ขี้งอนค่ะ การแต่งตัวนะคะ เป็นคนชอบใส่สีขาว เพราะจะแมทกับทุกสีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาตินเปีย รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยศิลปศาสตร์บัณฑิต ลักษณะนิสัยก็จะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนเรียบง่าย อะไรก็ได้ แล้วก็เป็นคนขี้เล่นกับคนที่สนิทด้วยค่ะ สำหรับกับคนที่ไม่สนิทก็จะดูเป็นคนหยิ่งๆค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวก็จะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ เพราะว่าส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ผอม แล้วก็ชอบใส่กางเกงสบายๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังสุรีเจเล รหัส สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด สาขาวิชาภาษาไทยหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ค่ะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวนะคะ จะเป็นคนร่าเริงเข้ากับคนง่าย บางทีก็จะเป็นคนอารมณ์ร้อนหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งกายนะคะ จะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อใหญ่ๆแล้วก็กางเกงตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าชอบสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่หุ่นบางอยู่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ จากการสำรวจอาการแต่งกายของเพื่อนภายในกลุ่มนะคะ กลุ่มพวกเรานะคะจะมีผู้หญิงทั้งหมด สิบสอง คน แล้วก็ผู้ชาย หนึ่ง คนค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะมีเพื่อนๆที่อาจจะใส่ส่วนใหญ่จะใส่กางเกง แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสบายๆ แล้วก็จะมีเพื่อนบางคนเท่านั้นที่จะใส่กระโปรงค่ะ ค่ะ แต่ความแตกต่างนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้ากันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ